โอสก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends นะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ห่างหายกันไปนานนะสำหรับการรีวิวตัวละครนะครับทำมาแต่คลิป PVP นะครับ เรามาอยู่กันที่ตัวละครใหม่อย่าง Vegeta นะครับ เป็น Vegeta ที่ เออเขาเรียกว่าถ่วงเวลาให้โกคูนะครับได้ชาร์จพลังหรือฟื้นพลังนั่นเองนะเป็นกระสอบทรายนะครับ ปกติก็ก็เป็นอยู่แล้วนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถึงกับการยอมรับโกคูนะว่านายเนี่ยมันที่หนึ่งนะก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่บีบหัวใจสำหรับแฟนๆป๋าเบนะครับที่ต้องยอมรับเจ้าคาคารอตคนนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถภายในเกมมันดีกว่านะครับโดย Vegeta ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครธาตุสีเหลืองครับเป็นสาย support นะครับ Blast Art กับ Strike Art เนี่ยมันจะไม่ห่างกันมากนะแต่ว่าจะเป็นที่ Blast Art นะที่เยอะนะครับ ต่อกันที่ Asgard Help นะครับตัวละครนี้เนี่ยจะมีรูปแบบทั้ง สอง แบบที่คล้ายกันนะครับก็คือจะมีสัญลักษณ์นี้นะครับก็จะมีอัตราฟื้นฟูคีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ Character Tag นะครับก็จะมีไซย่านะครับ Vegeta Family นะครับแล้วก็ Outer World Warrior นะ ทางด้านของ Special Move นะครับเมื่อโจมตีโดนศัตรูเนี่ยก็จะลดความเร็วจั่วการ์ดหนึ่งเลเวลของศัตรูนะครับ ทางด้าน Special Skill นะครับเมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะบวกพลังโจมตีนะครับให้กับสมาชิกภายในทีมด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สุ่มจั่วการ์ดใหม่นะครับขึ้นมือทั้งหมด สี่ ใบนะครับ แล้วก็ยกเลิก Attribute Downgrade ให้กับตัวของ Vegeta เองนะครับ ทางด้านของ Ability นะครับตอนเวลากด main นะครับก็จะฟื้นฟูเลือดนะครับให้กับสมาชิกภายในทีมด้วยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยกเลิกการแพ้ธาตุนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดอัตราการฟื้นฟูนะครับหรือการฮิวของคู่ต่อสู้นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดเวลาการเปลี่ยนตัวของเพื่อนร่วมทีมอีก ห้า วินะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ Unique Ability นะครับโดยตัวละคร Vegeta เนี่ยจะรับ damage จาก tag Regeneration นะครับแล้วก็ Powerful Opponent ลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เมื่อตัวละครนี้เนี่ยทำการสลับเปลี่ยนตัวออกนอกสนามนะครับจะทำการฟื้นฟูเลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำงาน สาม ครั้งนะครับแล้วก็มีการฟื้นฟูคีห้าสิบ หน่วยนะครับบวกพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าตัวละครที่สลับเข้ามาเนี่ยเป็นโกคูนะครับก็จะทำการยกเลิก Attribute Downgrade นะครับที่ส่งผลกับโกคูนะครับลงนะครับนอกจากนี้นะครับถ้า Vegeta เนี่ยโดนศัตรูเนี่ยโจมตีด้วย Strike Art หรือ Blast Art นะครับตัวละครสมาชิกภายในทีมนะครับที่เป็น tag ไซย่านะครับแล้วก็ Vegeta Family เนี่ยจะลดเวลาการเปลี่ยนตัวลงทุกๆ หนึ่ง วินะครับต่อการ์ดหนึ่งที่ Vegeta โดนนะ ก็ Unique Ability อันที่สองนะครับเมื่อตัวละครนี้เนี่ยเปลี่ยน cover นะครับมารับ damage แทนเพื่อนเนี่ยจะลดคีคู่ต่อสู้ลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ้ยห้าสิบ หน่วยนะแล้วถ้า Vegeta เนี่ยลงมาในสนามนะครับก็จะบวกพลังโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรับ damage น้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า วินะครับและถ้า Vegeta ยิ่งอยู่ในสนามนานนะครับก็จะบวก damage ขึ้นนะครับถ้าอยู่เกิน สาม วินะครับจะบวก สี่สิบ เปอร์นะครับแต่ถ้าอยู่เกิน หก วิเนี่ยก็จะบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ buff นี้ก็จะหายไปทุกครั้งนะครับเมื่อ Vegeta นะครับเปลี่ยนตัวออกนั่นเองนะ โอเคและนี่ก็เป็นข้อมูลภายในเกมของ Vegeta นะครับโอเคก็ทำ Vegeta เรามาเป็นสาย sup อีกแล้วนะทำไมไม่ทำโกคูมามั่งวะ
No.
<laughs> โอเคล้อเล่นล้อเล่น มาเดี๋ยวเรามาดู PVP กันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า Vegeta ตัวนี้นะครับจะแข็งแกร่งและนำทีมสู่ชัยชนะได้ไหม โอ้โหน่าจะเป็นฟูเซนไคนะครับแล้วก็ทีมของผมเนี่ย sup โกคู แอล เอฟ ทั้ง สามตัวไปเลยไงไหนๆก็เป็นตัว
Okay.
sup แล้วนะ Vegeta โอเค เอ้ย เริ่มมาดักสีได้อยู่นะ ทีมเขาเป็นเซนไคสองตัวนะครับ แล้วก็เป็นทีมสีฟ้านะครับ ปัสอาร์ตไป โอเค ตัวนี้ไม่ได้เก่งมากนะ แต่ว่า มันตามเนื้อเรื่องไง ผมอินไง ก็เลยเอามาคู่กับ Vegeta เอ้า โดนตัด combo ไม่เป็นไรครับ กระดึ๊บ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ครับ แนะนำนะ ไม่ค่อย ไม่ควรจะเอา Vegeta มาเป็นไม้แรกนะครับ ผมว่าสลับ Vegeta เอาไว้ลดขี้คู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็การรีเลือดของ Vegeta เนี่ยมันทำได้สามครั้งต่อหนึ่งเกมนะ มันไม่ได้เรื่อยๆนะทุกคน แปลงร่างครับ อืม ก็เกมนี้เป็นตัวนี้นะครับที่ต้องแบกนะ ถ้าตายก่อนก็แย่นะครับ ฮึบ เก้าแปดเก้า เรียบร้อยมาแล้ว ผมฝึกมาแล้ว ฝึกมาแล้วเนี่ย ครั้งนี้ได้เยอะครั้งแรก <laughs> บัสอาร์ตไปครับ หลบได้ ต่อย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 ครับ ระวังเขานะ เขาได้หนึ่ง combo นี่น่าจะแรงสุดๆไปเลย กระดึ๊บ โอเค ชนกันอีกแล้ว โอเค ครั้งนี้ ขอหน่อย นี่ไง บอกแล้วผมฝึกมาแล้ว โอ้โห ได้โชว์ ได้โชว์แล้ว ไม่ได้กดเยอะกับเขาสักทีครับ เตะออกไป สไตล์ไปครับ อ้าว เรียบร้อย อย่างนี้เขาเสียซูเปอร์เซียสามครับ Vegeta มาแล้ว บัสอาร์ต กดไลซิ่งรัดไปเลยครับ โดยเสน่ห์ของ Vegeta ตัวนี้เนี่ยผมชอบที่ <laughs> การ์ดฟ้าเขาเอี้ยวตัวแบบแบบสุดแรงเกิดอะแบบ สุดแรงเกิดจริงๆอะเอ้าไม่ได้ดู โอ้โห มันเดาได้ อุ้ย โอ้โห ไม่ทัน โดนครับ อืม โอ้ สลับโกคูแล้วครับ อืม เราใช้โควต้าสลับไปสองทีนะ <laughs> ฮึบ บัสอาร์ตไป กด main ability ครับ โอเค สลับโบลี่เหรอ หลบ สไตล์ไปครับ ได้อยู่ ได้อยู่ปึ๊บ side step บัสอาร์ตไปครับ โอเค โดยคลิปรีวิวนี้น่าจะ คลิปนี้น่าจะไม่ค่อยมีบทบาท Vegeta เท่าไหร่นะ นี่ไง เพราะว่ามันเป็นตัว sup นะครับ มัน damage ได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ เอาไว้สลับ สลับ เอ้ย หน่วง เออโอเค สลับ Vegeta โอเค ตายครับ ดูฉากเอี้ยวตัวอื้อหือแอน แอนหลังแอนไปเลย ตายครับ เนี่ยหน้าที่ Vegeta เกมนี้นะครับ เอาไว้ฆ่าซูเปอร์ไซย่าสามไปแล้ว เรียบร้อย เล่นง่ายขึ้นเยอะ เพราะเรามีสีเขียวอีกตัวหนึ่งครับ สลับโกคูครับ อืม ชาร์จ สไตล์ไป side step ถอยมา หลบ โอเค เข้าไปหยอกมา บัสอาร์ตไปโดนครับ บัสอีกหนึ่งใบ โอเค เขายังไม่ได้เปลี่ยนโบลี่ อีกที่ โอเค ดูว่าเขาจะยอมทิ้งบาดักไปครับ โอ้มาแล้ว อือหือโอ้โหซูเปอร์ไซย่ามันกล้ามโตกว่าเราอีก หลบครับ โอเค บัสอาร์ตไปเลย เปลี่ยนครับ บัสอาร์ต สไตล์ต่อเนื่องนะครับ ไอ้ซูเปอร์เซียสามตัวนี้เนี่ยมันมี อ้าวยอมแพ้เลย มันมีความเร็วจั่วการ์ดด้วยนะ แต่ว่ามันไม่เห็นข้างล่างนะ โอเค เป็น เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นทีมที่ผมไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่นะ <laughs> ทีมนี้คือ Android สิบแปด มัน มันเก่งเกินไปนะทุกคน มันเกินหน้าเกินตานะครับ โอเค รอบนี้ต้องเป็น ยู ไอ นะครับ เผื่อตัด combo ได้นะครับ โอเค เปิดมาเป็นเซลล์แมลงสาบสีแดงหลบครับ โอเค เรามีการ์ดเขียวนะครับ ค่อยๆนะ เราไม่เปิดก่อนแน่ๆครับ อย่างน้อยก็รอจนกว่าโกคูจะ cooldown เปลี่ยนตัวเสร็จ โอเค การ์ดเขียวเอาชัวร์ครับ ผลักออกไป ตามไป stride ครับ อืม โอเค ผมจะไม่เปลี่ยน Vegeta มาเล่นง่อยๆนะ เหมือนเดิมที่ผมบอกครับ มันมีการรีเลือดที่ค่อนข้างจะจำกัด แล้วก็เอาไว้ลดคีย์คู่ต่อสู้เวลา cover ดีกว่าครับ สลับโกคูโอเค ชาร์จครับ ต่อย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 ถอยออกมาก่อนเผื่อฟุกได้จั่วการ์ดฟ้าครับ ได้ได้แล้ว แล้วค่อยกดแปลงร่างทีหลังครับ อืม ถอยมาแล้ว แปลงร่างเห็นไหมเขาอะไรมาไหลกระแทกเหรอ โอ้โห ไม่ได้ โดนดันออกไปก่อน อ้าว หลบเหรอ โอเค ต่อยยอกๆโอ้เกณฑ์หลบมาพอดีเมื่อกี้นี้เกือบละ เกือบแย่ครับ โอเค เจอเป็น Android สิบสาม เอ้ย Android สิบหก ยู ไอ Style ไปแล้วครับ อืม บัสอาร์ต อ่า เป็นเซลล์ครับ ยาวๆไปครับ บัสอาร์ต ชาร์จสเต็ปครับ สไตล์ไปต่อ อืม ไซด์สเต็ป บาสไปครับ โอเค ยังไม่ตายนะ มีตั้งชีวิตหนึ่งโคตรน่าเบื่อเลย การเจอเซลล์นะครับ แล้วถ้าเจอโกฮังเหลืองพร้อมกันนี่โคตรน่าเบื่อเลย ต้องกักไลซิ่งรัดไว้นะครับ โอเค เขากดเมนครับ กดเมนเหมือนกัน เขาก็ดื้อไปนะ ไหลกระแทก ฮึบ ต่อยอก ไลซิ่งรัดไปเลย โอ้โห หลบได้ กดกัดฟ้า อือหือ อือ counter attack โอ้ไม่ตาย โอ้โห เสีย Rising Rush ฟรีว่ะ โคตรหยาบเลยว่ะ <laughs> แล้วทีมเขาแม่งโคตรเก่งอ่ะ อึ๊บ อือโคตรแรง โอเค เขาเปลี่ยนการ์ดบนมือเป็น stride หมดแล้วนะ Blast Art ไปแล้วครับ อืม stride อีก ไม่ทันว่ะ เซลล์นี่มันลดเวลาเปลี่ยนตัวได้นะครับ ถ้าเพื่อนมันโดนตีบ่อยๆ บ้าเอ้ย เกิดใหม่ไปซะ โอเค เล่นมา เล่นมาเกือบหกสิบวิแล้ว Vegeta ยังไม่ลงสนามเลยนะ Vegeta งอนไปแล้ว เออไหลกระแทกหลบก่อน เปลี่ยน ยู ไอ อีก Vegeta รอก่อนนะเพื่อน ลึบ โอเค ได้อยู่ สไตล์ไปครับ อืม Blast Art ครับ อืม Android มาแล้ว โอเค เราได้การ์ดฟ้าที่เพิ่ม unique gauge เรานะครับ ได้ยืนอีกสักพักครับ Vegeta บอก ไอ้คาคารอตให้กูเล่นมั่ง อือโอเค เกือบครึ่งหลอดนะ รอเกตหลบครับ โอเค ฟื้นเต็มละ Blast Art ไปโดนครับ Blast Art อีก โอเค เกือบตายไปดิ สไตล์ไปอีก อืม โอเค มีการ์ดเขียวอีกแล้ว อะไรจะขนาดนั้นวะ หลบเอาชัวร์ไง โอเค เปลี่ยน Vegeta บ้างครับ อืม กูได้ออกมาแล้ว you are number one ไง โอ้โห มาถึงก็แป๊กเลย ไม่เป็นไรครับ หลบได้สวยอยู่ สไตล์ไป อืม หมดหน้าที่ Vegeta แล้วครับ สลับโกคู <laughs> Vegeta บอก กูได้ลงสนามแล้ว กูชื่นใจ Blast Art ไหมครับ ชาร์จครับ สไตล์ไป โอเค Rising Rush เลยนะ ตัวไหนก็ได้นะ ทั้งสามตัวน่าจะตายพอดีนะครับ ถ้ามันไม่เดาเราได้นะครับ โอเค เตะ สอเข้าไป โอเคปึ๊บ อือดำกดติดดินไปเลย เอี่ยวตัวสุดฤทธิ์ครับ ฉากนี้ Vegeta กินไปเลยโคตรเท่ โอเคตายครับเหลือสองต่อสาม เออหลบได้อยู่ โอเคสไตล์ไปครับ โอเคสไตล์ไปอีก ตายพอดีครับโอเคอ้าวออกโอ้โห Vegeta Vegeta ได้ลงสนามหนึ่งรอบนะครับเกมนี้ โอเคเรามาต่ออีกเกมแล้วกันนะตอนแรกว่าจะพอแล้วครับว่าจะปิดคลิปแล้วแต่ว่า เมื่อกี้นี้ Vegeta ไม่ได้โชว์ไงโอเคเดี๋ยวรอบนี้ไม่เอาทีมเขาไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะเราเอาไม่เอาเซนไคไปนะครับเอาเป็น สามสหายตัวธรรมดานะครับแล้วก็ตามเนื้อเรื่องไง Vegeta กับซูเปอร์เซียสามครับ โอเคเริ่มเกมมาเจอเป็น สีน้ำเงินกดตั้งท่าโพสเพิ่มคีเพิ่มเลือดหลบสวยครับ สลับ Vegeta กดการ์ดเขียว โอเคบัสอาร์ตโดนหลบได้ครับ โดนสไตล์แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะ โอ้โหไม่ค่อยเท่าไหร่กัน ไม่ใช่ละครึ่งหลอดโอเควาโดสลับไปถอยออกมาก่อนครับ นี่เอี้ยวตัวแล้วยิงมันหลบได้เหรอสไตล์ไปครับ ยึกยักยึกยักยึกยักหลบไปครับ ชาร์จครับ โอเคตัวนี้มันชอบดึงเวลาโอเคบัสชนครับ หลบ อือโอ้โหแล้วเราโดนเฮ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โดนบัสอาร์ตอีก บัสอาร์ตซ้ำครับมือทำไมมันแรงจัง มันมาแรงแท้โดนต่อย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 ออกมา ไหลกระแทกเอ้าวาโดสมีการ์ดป่ะเนี่ย หลบครับโอ้โหเกือบสลับมาแล้วซูเปอร์ไซยาทีสุริตา แล้วหน่วงพอได้ต่อการ์ดแล้วหน่วงโอเคบัสอาร์ตไป สไตล์ไหมครับเฮ้ยเราจบด้วยรีเจอรี่ฟินิชไหมทุกคนตามเนื้อเรื่องไง โอเคแล้วซิลับไปเลยตัวนี้ โอเคถ้าเขาสลับ ยู ไอ ก็ตายอยู่ดี การ์ดเขียวครับ ทุบ บัสอาร์ตไป อือกระหน่ำบัสอาร์ต โอเคไม่ถูก ศอกคู่เอ้ยเขาเรียกเข่าคู่สินี่ดันไป อืมเอี้ยวหลังครับปวดหลังปวดข้อเรียก Vegeta อือฆ่าผู้หญิงนี่ไงตายหนึ่งไปสิ โอเค ยู ไอ ครับ อย่าเข้ามาสิเหยียบมาทำไมเราหลบโอ้โหไรซิ่งรัดเกือบเกือบเกือบไม่ได้ปิดฉากเท่ๆนี่แน่สลับ Vegeta ครับอืม กดเมนเพิ่มอ๋อไม่ใช่ลืมลืม <laughs> คิดว่าเพิ่มคีด้วยนะคิดว่า Vegeta ม่วงให้เธอให้ตายเถอะ สลับ ยู ไอ ครับอืมเข่าคู่อุ้ยยิงอัดพื้นไหมครับ เกตล้นละเต็มจนล้นอ่ะ ยึกยักยึกยักยึกยัก โอเค ไม่เปิดก่อนด้วยไอ้ยึกยักยึกยักยึกยัก <laughs> บัสอัดไปครับ ชนเหรออีกหนึ่งใบครับโอเคเราเล่นโลหลอก อีกหนึ่งทีเรียบร้อยคอยตาม สไตล์ไปครับ โอเคเขามี ยู ไอ ตัด combo นะ มาหรือยัง ยัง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 กด main เลยละกัน
試してみっか。
มาจังหวะนี้ก็เสียใจด้วย
終わらせ。
โดน damage ไง เรียบร้อยครับ อือย้อนมาข้างหลังแล้วต่อยรัวไง ต่อยไปครับ แล้วปืนใหญ่อัดอากาศโอ้โหตายไหมโอ้โห เหลือไว้ทำไมเนี่ย ฮัลโหล ไม่ตายไปเลยให้ตายสนิท โอ้ กด main ครับ เพิ่มเลือด นิดนึงจะสลับ Vegeta โอเค กดการ์ดเขียวเฮ้ยมีการ์ดฟ้าด้วย นี่ไงล่ะ ไม่ทันแล้ว แกตาย เอ้ย เราผลักออกมาได้ไงวะ สลับโกคูเลย เอ้า เราออก <laughs> เราออกอาวุธก่อนแท้ๆนะทุกคน ทำไมเรา อ่า หลบครับ หลบครับ เรียบร้อยอีตายไปซะ นี่ไง โอเค มี ultimate skill ด้วย โอ้โห จังหวะเป็นใจตามเนื้อเรื่อง ขนาดด่านยังใช่ นี่ไง โอ้ my one number one ไง โอ้โห ขอดูหน่อย ไม่ได้ดูครับ โอเค จี จี ครับ
またな。
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าแปลผิดหรือว่าพูดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย